นานหลุดมาอีกหลังนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ สี่พัน บ้านหลังใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็นะคะอยู่ หัวมุมด้วยนะคะ นี่ ตอนนี้มีเพียง สาม หลังคุดแดงแบบนี้อยู่ตรงปทุมธานีธัญบุรีนะคะ คลองแปดกับคลองสิบเอ็ด คลองแปดมีลำลูกกากับคลองแปดอยู่ธัญบุรี อันนี้จะอยู่ธัญบุรีนะคะ จะเป็นบ้านหลังหัวมุมเลยนะคะ นี่กู้ธนาคารผ่อนเพียงเดือนละ สี่พัน มีที่ไหนนะคะ แล้วก็ถูกถูกถูกสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็ อะไรนะคะ กู้ธนาคารไม่ได้ผ่อนตรงได้อีกนะคะ เอกสารกู้ธนาคารก็ง่ายๆเลยนะคะ บัตรประชาชนทะเบียนบ้านสลิปเงินเดือน statement หกเดือนแค่นั้นเองนะคะ แล้วเรามีโอกาสที่จะสามารถกู้ผ่านได้ด้วย เพราะว่าเรานะคะ ยื่นกู้ให้ลูกค้าด้วยนะคะ นี่ ก็จะเป็นอะไรนะคะ นี่ก็จะ นี่ค่ะ ที่จอดรถค่ะ ทำใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ เหล็กดัดทำใหม่ให้หมดนะคะ ทาสีปูกระเบื้องทำฝ้าหลังคานะคะ ระบบน้ำระบบไฟนะคะ หมดละใหม่หมดทุกอย่างนะคะ นี่จะเป็นห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องโถงของเรานะคะ ห้องรับแขก อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่คุ้มสุดๆไปเลยนะคะ ใครมาก่อนได้ก่อน เพราะว่าของดีไม่ได้มีสำหรับทุกคน มีสำหรับคนที่เห็นแล้วก็คว้าโอกาสมันเอาไว้นะคะ นี่ คนที่อยากได้ จริงๆจังๆนะคะ ไม่ใช่คนที่มาเล่นๆนะคะ นี่ค่ะ หลังคาไม่ใช่ เพดานของเรานะคะ สูงมากเลยนะคะ ประมาณสามเมตรนะคะเนี่ยค่ะ จะเป็นจั่วแบบสูงว่าสูงโปร่งโล่งเข้ามานี่รู้สึกว่าบ้านนี้กว้างและสูงแล้วก็โปร่งแล้วก็เย็นนะคะเนี่ยค่ะ จะเป็นพื้นกระเบื้องสีนี้เลยนะคะ นี่จะเป็นห้องครัวของเรานะคะ สามารถนะคะ ทำเป็นห้องซักล้างหรือวางโต๊ะรับแขกเอ้ยโต๊ะทานอาหารได้เลยนะคะ นี่ค่ะ จัดเต็มแบบนี้นะคะ กู้ธนาคารไม่ได้ผ่อนตรงได้อีกนะคะ มีเพียงที่เดียวนะคะ ที่เดียว เท่านั้นแล้วเรายื่นกู้ให้ลูกค้าได้ด้วยนะคะ คนที่กำลังมองหาบ้าน ที่ซื้ออยู่เอง หรือว่าซื้อลงทุน คุ้มสุดๆไปเลย เพียงล้านต้นๆ คุณก็สามารถมีบ้านเป็นของตัวเองได้แล้วนะคะ หยุดนะคะ กับการที่เราจะเสียเงินไปเปล่าๆกับค่าเช่านะคะ ไม่ต้องเช่าเขาแล้วนะ คุณมีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของบ้านดีๆแบบนี้นะคะ เนี่ย ใครมาก่อนได้ก่อน เพราะว่าเราทำใหม่ ปรับปรุงใหม่ให้ทั้งหมด นะคะ หิ้วกระเป๋าเขาอยู่ได้เลยแล้วนะคะ โปรโมชั่นฟรีแอร์ให้อีกนะคะ คนที่เห็นไลฟ์นี้ฟรีแอร์ไปเลย นี่ค่ะเออราคาเพียงนะคะ ราคาอันนี้อำเภอขนาดพื้นที่หนึ่งจุดประมาณ หนึ่งจุดสี่เออไม่ใช่ หนึ่งจุดสี่ สิบเจ็ด ตารางวานะคะ ราคาหนึ่งจุดนะคะ ปกติ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก ล้านใช่ป่ะ เราขายเพียง หนึ่งจุดหนึ่ง